ห้าวันแรกหลังจากทำ ReLEx SMILE เนี่ยมันสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเป็น ห้า วันแรกที่เราดูแลแผลอย่างดี หมอมี สาม วิธีค่ะ ที่จะต้องโฟกัสในการดูแลแผลอย่างดีใน ห้า วันแรกนั้นค่ะ สาม สิ่งสำคัญที่จะต้องดูแลใน ห้า วันแรกหลังทำ RelexSMILE เป็นอย่างดี ข้อแรกเลยนะคะ ต้องระวังเรื่องการติดเชื้อ ห้ามโดนน้ำค่ะเพราะฉะนั้นในช่วง ห้า วันแรกเราจะต้องไม่โดนน้ำเลยนะคะ น้ำในที่นี้ถึงคือน้ำอาบน้ำจากการสระผม น้ำจากเหงื่อที่เราออกกำลังกาย แล้วก็จากการทำกับข้าวต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมดเลย ถ้าบังเอิญจะต้องมีก็ควรจะต้องใส่แว่นที่จะกันน้ำไว้นะคะ ข้อที่สองนะคะคือจะต้องระวังเรื่องของการใช้ตาค่ะ เราใช้ตาได้ เราอยากให้ใช้ตาด้วย แต่ใช้เริ่มจากน้อยไปมาก ค่อยๆไต่ วันแรกอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่สาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะข้อสาม อันนี้สำคัญมากค่ะ เราจะต้องคอยให้ได้ในเรื่องของฝ้านะคะ เพราะว่าฝ้าหมอกเกิดขึ้นหลังทำ RelexSMILE ทันที และค่อยๆน้อยลงตามเวลา จะใช้เวลาในการน้อยลงเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า วันนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้น ห้า วันแรกนั้นอดทนคอยเรื่องของฝ้าหมอกให้จางไปให้ได้นะคะ และนี่ก็คือ สาม ข้อค่ะ ที่เราจะต้องจัดการกับมันให้ได้ภายใน ห้า วันแรกหลังทำ RelexSMILE ค่ะ